นมัสเต สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้มี่จะมาชวนฝึกไหว้พระจันทร์ หรือในภาษาสันสกฤตเราจะเรียกว่า Chandra Namaskar ก่อนอื่นเราไปทำสมาธิกันที่หัวเสื่อก่อนนะคะ เราจะยืนอยู่ที่หัวเสื่อ อยู่ในท่าสมาสถิติ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังผ่อนคลายหัวไหล่ลงสบายๆ นิ้วทั้งสิบเรียงชิดติดกันอยู่ข้างลำตัว หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆหลับตาลงสบายๆ ให้นึกถึงว่ามีดวงจันทร์อยู่ระหว่างหัวคิ้วของเราทั้งสองข้าง ประหนึ่งว่าเรากำลังยืนมองพระจันทร์เต็มดวง ส่องสว่างไปทั่วทั้งท้องฟ้า รายล้อมไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ ลมพัดเย็นสบายๆในยามราตรี อมยิ้มนิดๆเอาไว้นะคะว่าเรากำลังมีความสุข หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาวๆ หลังจากนี้หายใจเข้าเราจะกางแขนออกมาอยู่ระดับหัวไหล่ หงายฝ่ามือขึ้น ชูแขนทั้งสองข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ ล็อกนิ้วโป้งเข้าหากัน หายใจเข้ายืดตัวยืดแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆพับข้อศอกมาด้านหน้า ฝ่ามือประกบกันเอาไว้อยู่ที่กลางหน้าอกอยู่ในท่าปรานามาสนะ หายใจเข้าส่งแขนทั้งสองข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ กางฝ่ามือออก หงายฝ่ามือขึ้น ปลายนิ้วชี้ลงหาพื้น เราจะส่งสะโพกไปด้านหลัง ส่งแขนไปหลังใบหูเปิดอกเอาไว้ เงยหน้ามองบน อยู่ในท่าฮัสโตอุทนาสนะ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆพับตัวลงมาช้าๆ ฝ่ามือเราจะวางเอาไว้อยู่ที่ข้างเท้า กางนิ้วมือออกทั้งสองข้าง ลงน้ำหนักให้เต็มทั้งสองฝ่ามือ ลงน้ำหนักให้เต็มทั้งสองฝ่าเท้า เงยหน้ามองบน หายใจออกพับตัวลงมาศีรษะจะหลดกับขา อยู่ในท่าปราดาหัตตสนะ งอเข่าทั้งสองข้างลงเล็กน้อย ส่งเท้าซ้ายไปด้านหลังไกลๆ ตั้งจมูกเท้าซ้ายไว้นะคะ หย่อนสะโพกลง หัวเข่าจะตรงกับข้อเท้า เงยหน้ามองตรง อยู่ในท่าอัชวาสัญชาลานาสนะ วางเข่าซ้ายลง ทำมือทั้งสองข้างเป็นรูปถ้วย หมุนหัวไหล่ส่งตัวหงายฝ่ามือขึ้น หมุนฝ่ามืออีกรอบหนึ่ง โยกตัวไปด้านหน้า ส่งฝ่ามือขึ้นไปเหนือเพดานหรือท้องฟ้า ส่งแขนไปอยู่ที่หลังใบหู หย่อนสะโพกลงอีกนะคะ เงยหน้ามองบนเลย อยู่ในท่าจันทราสนะ เอามือทั้งสองข้างกลับมาหาเท้าเหมือนเดิม ยกเข่าซ้ายลอยขึ้น ส่งสะโพกขึ้น ก้าวเท้าขวาไปคู่กับเท้าซ้าย ลงน้ำหนักให้เต็มทั้งสองฝ่าเท้า ศีรษะจะรดพื้นอยู่ในท่าปราวตาสนะ ยกโตขึ้นเล็กน้อย เข่าทั้งสองข้างวางลง อกข้างวางพื้น อยู่ในท่ากุรุนมัสการ ต่อไปเราจะส่งสะโพกไปด้านหลัง วางหลังเท้าราบ ศีรษะจะรดพื้น ดันมือทั้งสองข้างหมุนหัวไหล่ส่งอกยกตัวขึ้นเงยหน้ามองบน อยู่ในท่าปูจังกาสนะ พับตัวกลับลงมาศีรษะจะรดพื้น ตั้งจมูกทั้งสองเท้าขึ้น ดันพื้น ยกตัวขึ้น ยกสะโพกมาหาข้อเท้า ยกเข่าลอยขึ้น ลงน้ำหนักให้เต็มทั้งสองฝ่าเท้า ศีรษะจะรดพื้นอยู่ในท่าปราวตาสนะค่ะ หลังจากนี้เราจะยกส้นเท้าลอยขึ้น ยกเข่าซ้ายมาหาอกโน้มตัวไปด้านหน้า ก้าวเท้าซ้ายมาอยู่คู่กับมือซ้ายด้านใน หย่อนสะโพกลง เงยหน้ามองตรง อยู่ในท่าอัชวาสัญชาลานัสนะ วางเข่าขวาลง ทำมือเป็นรูปถ้วย หมุนหัวไหล่ยกตัวหงายฝ่ามือขึ้น หมุนฝ่ามืออีกรอบให้คว่ำลง โน้มตัวไปข้างหน้า หงายฝ่ามือขึ้นเหนือเพดานหรือท้องฟ้า ส่งแขนไปอยู่หลังใบหู หย่อนสะโพกลงอีกนะคะ อยู่ในท่าจันทราสนะ กลับมาอยู่ที่มืออยู่ที่เท้าเหมือนเดิม ยกเข่าขวาลอยขึ้น ยกสะโพกส่งขึ้น ก้าวเท้าขวามาคู่กับเท้าซ้ายด้านหน้า ฝ่ามือวางเต็มทั้งสองมือนะคะ เงยหน้ามองตรง พับตัวลงมาศีรษะจะรดขาอยู่ในท่าปราณัมปราดาหตัสนะ หลังจากนั้นเงยหน้ามาครึ่งทางนิดนึง หงายฝ่ามือขึ้นค่อยๆส่งตัวขึ้นไป แขนอยู่หลังใบหูส่งสะโพกไปด้านหลังเงยหน้ามองบน อยู่ในท่าฮัสโตอุตนาสนะ หลังจากนั้นเราประกบฝ่ามือเข้าด้วยกัน พับข้อศอกมาด้านหน้า ฝ่ามือประกบกันอยู่ที่กลางหน้าอก อยู่ในท่าปรานามาสนะ เราไปกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้าส่งแขนขึ้น กางฝ่ามือออกหงายฝ่ามือขึ้น ปลายนิ้วชี้ลงพื้นส่งสะโพกไปด้านหลัง ส่งแขนไปอยู่หลังใบหู เงยหน้ามองบนอยู่ในท่าฮัสโตอุตนาสนะ ค่อยๆพับตัวลงมาฝ่ามืออยู่ข้างเท้านะคะ กระจายน้ำหนักให้ทั่วนะ มีไปเร็วแล้วนะ พับตัวลงมาศีรษะจะรดขาอยู่ในท่าพระดาหตัสนะ เงยหน้ามองเล็กน้อย งอเข่าทั้งสองข้าง ส่งเท้าซ้ายไปด้านหลังตั้งจมูกเท้าขึ้น หย่อนสะโพกลงมาหัวเข่าตรงกับข้อเท้าเงยหน้ามองตรงอยู่ในท่าอัชวาสัญชาลานัสนะเข่าซ้ายวางทำมือเป็นรูปถ้วยหมุนหัวไหล่ส่งตัวขึ้นหมุนข้อมือ หมุนข้อมืออีกรอบโยกตัวไปข้างหน้าหงายฝ่ามือขึ้นเหนือเพดานส่งศพหย่อนสะโพกลงเงยหน้ามองท้องฟ้าเลยแขนอยู่หลังใบหูนะ แขนกลับมาอยู่ที่เท้าเหมือนเดิมยกเข่าซ้ายลอยขึ้นยกสะโพกขึ้นก้าวเท้าซ้ายขวามาคู่กับเท้าซ้ายศีรษะจรดพื้นเลยยกตัวขึ้นเล็กน้อยวางเข่าอกค้างวางพื้นหน้ามองตรงอยู่ในท่ากุรุนมัสการส่งสะโพกไปด้านหลังหลังเท้าราบศีรษะจรดพื้นหมุนหัวไหล่มือดันส่งอกส่งตัวเงยหน้ามองบนอยู่ในท่าบูจังกาสนะ พับตัวกลับลงมาศีรษะจรดพื้นตั้งจมูกเท้าขึ้นหมุนหัวไหล่ดันพื้นส่งอกส่งสะโพกมาหาข้อเท้ายกเข่าลอยขึ้น เหยียบลงน้ำหนักให้เต็มทั้งสองฝ่าเท้าศีรษะจรดพื้นอยู่ในท่าปราวตาสนะ ยกตัวลอยขึ้นนิดนึง ส้นเท้าลอยยกเข่าซ้ายมาหาอกโน้มตัวไปด้านหน้าก้าวเท้าซ้ายมาคู่กับมือซ้าย หย่อนสะโพกลงอยู่ในท่า อัชวาสัญชาลานัสนะ เข่าขวาวางลงทำมือเป็นรูปถ้วยหมุนหัวไหล่ส่งอกงายฝ่ามือขึ้นหมุนข้อมืออีกรอบนึงโน้มตัวไปข้างหน้างายฝ่ามือขึ้นท้องฟ้าหรือเพดานเลยส่งแขนไปอยู่หลังใบหูหย่อนสะโพกลงอีกนะ มือกลับมาไว้ที่ระหว่างข้างเท้าเหมือนเดิมยกเข่าขวาลอยขึ้นยกสะโพกขึ้นก้าวเท้าขวามาคู่กับเท้าซ้ายเงยหน้ามองตรงพับตัวลงมาศีรษะจรดขาอยู่ในท่า พาราหัตตัสนะ เงยหน้ามองตรงค่อยๆวาดฝ่ามือขึ้นไปเหนือเพดานส่งสะโพกไปด้านหลังส่งแขนไปอยู่หลังใบหูเงยหน้ามองตรงอยู่ในท่าฮัสโตอุทนาสนะประกบฝ่ามือเข้าด้วยกัน พับข้อศอกมาด้านหน้ามือวางไว้ประกบอยู่ที่กลางหน้าอกอยู่ในท่าประดา ประนามาสนะ ชูแขนทั้งสองข้างขึ้นไปเหนือศีรษะกางฝ่ามือออกอยู่ระดับหัวไหล่คว้างฝ่ามือลงแล้วเอาแขนมาประกบอยู่ที่ข้างลำตัวค่ะ เฮ้ วันนี้เราไหว้พระจันทร์กันเสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามี่จะมาชวนฝึกอะไรกันต่อไว้ติดตามกันใหม่นะคะ